ซองแดงแต่งผีขอบคุณคนดู ขอมุ่งสู่ร้อยล้านขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว มันต้องยิ่งใหญ่แบบนี้จะได้เป็นการส่งให้ไม่ใช่แค่ร้อยล้านแต่ต้องเป็น สองร้อย ล้าน สามร้อย ล้านกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตกระแสความสนุกนะครับของภาพยนตร์เรื่องนี้กันที่ยังคงเดินหน้านะครับ ส่งความสุขแบบจัดหนักทุกแผนกทั้งนักแสดงนะครับผมผู้กำกับโปรดิวเซอร์และก็ทีมงานทุกๆคนด้วย เรียกว่าสาดเคมีกันสุดพลังเลยตั้งแต่วันที่เข้าฉายเมื่อ ยี่สิบ นะครับมีนาคมที่ผ่านมาด้วย มีอะไรกันไหมฮะมีอะไรไหมฮะ คิดพี่เหรอฮะ ไม่ใช่นะครับขอโทษนะฮะขอโทษนะฮะเดี๋ยวได้เจอครบทุกคนแน่นอนที่เอ่ยชื่อกันไปอดใจรอกันไปนิดนึงแต่ว่าตอนนี้ครับผมมีภาพเป็นภาพบรรยากาศนะครับผมเป็นเรียกว่า feedback ของคนที่ดูภาพยนตร์เรื่องนี้เขารู้สึกยังไงกันบ้างรวมถึงคำขอบคุณจากพวกเราซองแดงแต่งผีด้วยนะครับอ่ะถ้าทุกท่านพร้อมกันแล้วไปชมคลิปตัวนี้พร้อมๆกันได้เลยครับ
ซองแดงแต่งผีขอขอบคุณผู้ชมที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น
ภาพยนตร์เรื่องซองแดงแต่งผีตอนนี้นะเขาเปิดยอดจองเนาะเต็มแล้วจ้ะ
ซองแดงแต่งผีทำโรงหนังเต็มหมดนะครับ
จนขึ้นแท่นอันดับหนึ่งหนังไทยทำรายได้เปิดตัวสูงสุดแห่งปีมุ่งสู่ร้อยล้านบาท
กระแสตอบรับหนังของน้องปรากฏว่าเป็นประวัติการ
โอ้ดีใจมากเลยครับ
พร้อมกว่าเสียงชื่นชมที่ไม่ได้จัดเต็มแต่ความสนุก
ที่ไม่มีพักลงแทบแตกเลยครับอุ้ยยังหนีเลย
แต่ยังเปลี่ยนไปด้วยแง่มุมชวนประทับใจ
อาม่าทำตามสัญญาได้แล้วนะ
ปมของตีตีในหนังเรื่องนี้ก็คือเรื่องของที่บ้านของเขา
ถ้าแกแต่งแกไม่ต้องมาเหยียบที่นี่อีก
การยอมรับเพศสภาพของที่บ้านก็เลยเป็นสิ่งที่เป็นดราม่าประเด็นประเด็นหลักของหนังเรื่องนี้ก็คือปมที่ตีตีมีต่อพ่อตัวเอง
พิธีบ้าบอเลยผมรับไม่ได้นะมา
เรื่องรับไม่ได้มันก็เรื่องของเรื่อง
ร้องไห้ค่ะซีนครอบครัวคือดีมากคือหันไปใครก็ร้องทุกวัยด้วย
แม่ร้องไห้เลยค่ะมีทั้งซึ้งด้วย
เป็นหนังความสัมพันธ์ของครอบครัวโดยเฉพาะพ่อแม่ควรพาลูกไปดูเมื่อรีวิวซองแดงเวอร์ชั่นไปกับครอบครัวพ่อกับแม่ดู enjoy มาก
ก็เหมาะกับที่จะพาครอบครัวมาดูนะครับ
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์ซองแดงแต่งผีขอบคุณคนดูขอมุ่งสู่ร้อยล้านไปด้วยกันวันนี้ในโรงภาพยนตร์
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับผม จากวิดีโอนี้จะเห็นเลยนะครับว่าถูกใจทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับทุกคนพูดไปเสียงเดียวกันว่าสนุกฮานะครับทั้งแอคชั่นและก็ซึ้งกินใจด้วยในนี้ขอดูมือหน่อยใครที่ดูแล้วขอดูมือหน่อยครับ หนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบสิ เฮ้ย สี่รอบ ยังมีห้ารอบครับมีใครมากกว่าห้ารอบไหม โอ้โห มีใครถึงสิบไหม โห นี่คือเรื่องธรรมดาปรบมือให้ตัวเองหน่อยสุดยอดมากครับ เราต้องช่วยกันอุดหนุนหนังไทยด้วย แล้วก็อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้สนุกกันได้แบบทั้งครอบครัวจริงๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราได้คุยกับทุกคนเลยนะครับ ทั้งนักแสดงผู้กำกับแล้วก็โปรดิวเซอร์ ขอเริ่มต้นด้วยคนที่หน้าตาดีพอๆกับพระเอกของเรื่องก่อนละกัน ก็คือผู้กำกับแล้วก็โปรดิวเซอร์ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นปรบมือดังๆ ขอเสียงดังไม่แพ้พีพีบิวกิ้นเลยนะฮะ ไม่งั้นผู้กำกับและโปรดิวเซอร์ของเราจะไม่ขึ้นมาบนเวทีนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ พี่โต้งบรรจงปิสันธนกุลโปรดิวเซอร์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ และพี่หมูของเราครับชัยนพบุญประกอบครับผม สวัสดีครับพี่โต้งครับพี่หมูสวัสดีครับ นี่เป็นไงสูสีไหมทุกคน ทำไมเงียบอ่ะ ทำไมอะฮะ
เงียบเลยเงียบ
<laughs> ครับผมจริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้กระแสดีมากพี่โต้งพี่หมูครับอยากจะบอกอะไรก่อนไหมว่าวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเมื่อกี้อย่างที่เห็นดูเกินสิบรอบนี่มีเยอะมากพี่โต้งพี่หมู
กราบครับ
พี่หมูพนมมือหน่อยฮะ
กราบครับพนมมือครับ
พี่หมูอยากจะบอกอะไรครับที่โห feedback มันแรงขนาดนี้พี่หมู
โอ้ก็ตื้นตันนะครับ
ครับ
เหนื่อยหายเหนื่อยครับรู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ดีดีใจที่เหมือนยิ่งดูเรายิ่งได้เห็น detail แล้วเราติดตาม
ครับ ครับ
feedback
ครับ
จากหลายๆอย่างครับแบบว่าคนที่ดูเขาก็เหมือนเห็นตรงนั้นตรงนี้แล้วเขาก็พูดถึงขึ้นมาเราก็ดีใจ
พูดถึงเยอะ
ใช่ครับ
มีกระแสมาถึงพี่โต้งยังไงบ้างเรื่องนี้
อันเหมือนเหมือนหมูบอกแหละครับคือว่ามันมีคนที่แบบไปดูหลายรอบแล้วเห็นรายละเอียดหลายอันที่คุณหมูก็ซ่อนไว้
ครับ ครับ
คือมีราย ละเอียด
Easter egg ก็เจอครบ
ใช่อ่าอย่างเงี้ยมัน
ใช่ใช่ตัวลงตัวเลขบางคนไปซื้อหวยถูกใน
จริงปะเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
มีคนซื้อหวยถูกแล้วแบบมีจองตั๋วเป็นชื่อคุณหมูด้วย
อ๋อเหรอฮะ
แบบจองตามผังเป็นชื่อหมูเพื่อตอบแทน
อ๋อเป็นอ๋อหมายถึงว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นเป็นที่นั่งเป็นคำว่าหมูอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อุ้ยเก๋อะ
ครับ
เพื่อตอบแทนคุณหมูบอกบอกหวยบอกหวย
ไม่
อ่า
ไม่เคยคาดคิดว่าทำหนังชีวิตนี้จะ
มันจะมาถึงจุดนี้นะพี่หมูพี่โต้งแต่ถือว่าพิเศษมากเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้พี่หมูเริ่มก่อนว่าตอนนี้เนี่ยทำไมทุกคนถึงไม่ควรพลาดซองแดงแต่งผีพี่หมูบอกหน่อยฮะ
ครับผม ครับอย่างที่เห็นนะครับว่าตอนแรกเรารู้สึกว่าเป็นหนังตลกเป็นหนังแบบว่าได้เห็นพีพีและบิวกิ้นได้โชว์ฟอร์มเต็มที่ทั้งคู่อะไรเงี้ยแต่จริงๆมันมีหลายอีกหลายรสชาติหลายอารมณ์มีเรื่องครอบครัวมีเรื่องความซึ้งมีมีเนื้อหาสาระอีกมากมายที่ซ่อนอยู่ครับผม
ครับ ใช่ ครับ ครับ ครับผม ครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องของความเฮฮาซึ่งจริงๆตัว trailer ได้บอกอยู่แล้วแหละ
ครับ
เรื่องครอบครัวตรงนี้ครับมีคนเขาบอกว่าซึ้งเรื่องของพ่อแม่ลูกเยอะมากเรื่องของอาม่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ต้องพูดถึงมุมเรื่องครอบครัวหน่อยได้ไหมฮะ
จริงๆตอนตอน feedback ตั้งแต่รอบสื่อแล้วครับก็คือว่าหลายคนออกมาพร้อมกับตาแดงก่ำมาเลย
ครับ
บางคนพูดว่าเฮ้ยนี่มันหนังตลกหรือว่าหลานม่าวะเนี่ย
ครับครับ หัวเราะทั้งน้ำตาอีกแล้วมัน
ใช่บางคนบอกว่าโอ้ตอนท้ายเขาร้องไห้ประมาณหลานม่าเลยอะไรแบบนี้ครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเออหนังมันมันดูได้ทั้งครอบครัวครับ
ครับครับ อืม
บางคนก็มีคนไป
ครับ
ชวนคุณพ่อคุณแม่ หรืออากงอาม่าที่บ้านคนคนสูงอายุที่บ้านมาดูด้วยครับ
ครับครับ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกว่าหลังจากนี้จะเป็นช่วงสงกรานต์ด้วย
ครับ
ก็รู้สึกว่าหนังนี้เหมาะที่จะชวนผู้ใหญ่ที่บ้านมาดูเป็นครอบครัวด้วย
มันเป็นหนังครอบครัวจริงๆนะฮะ
ใช่
พ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายคุณลุงคุณป้ามาดูพร้อมกันยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่
ใช่ครับแล้วมีประเด็นเรื่องความไม่เข้าใจกันในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยด้วยซึ่งเป็นความประทับใจในช่วงท้ายของหนัง
ครับ ครับผม
ก็เหมาะเหมาะมากเลย
อืม อันนี้ต้องไปดูกันนะครับ ซึ่งเชื่อว่าตรงนี้หลาย ๆ คนน่าจะดูกันครบไปหมดแล้วแหละตรงนี้นะฮะ อยากให้พี่ต้องพูดถึงอีกนิดนึงจาก วี ที อาร์ เมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นว่าซองแดงแต่งผีเนี่ยมีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างเยอะมาก มีรอบพิเศษ มีนู่นมีนี่ แต่ยังมีอีกหนึ่งรอบสองรอบสี่ที่บอกว่าเป็นการร่วมทำบุญด้วยใช่ไหมฮะพี่โต้งครับ
อ๋อใช่ครับคือก่อนฉายจริงเราจะมีเรียกรอบพิเศษรอบนี้ว่ารอบซองผ้าป่าครับ
สองพระป่า
ใช่ครับก็คือมีการฉายก่อนเพื่อเพื่อเอาเงินทั้งหมดไปบริจาคให้มูลนิธิโรงพยาบาลรามาธิบดีครับก็คือต้องขอบคุณทั้งเครือภาพยนตร์
ครับ
เอส เอฟ Major แล้วก็สายหนังต่างจังหวัดด้วยนะครับ
ครับ ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
แล้วก็ขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะครับที่ช่วยกันจองจนเต็มทุกรอบเลย
ครับผม
แล้วก็ได้บริจาคเงิน ห้าแสน บาทให้รามาธิบดี
ยอดถึง ห้าแสน บาทนะครับอ่ะสุดยอดมาก
ครับผม
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งนึงครับ
ขอบคุณคนดูทุกคนนะครับ
เขาบอกยอดนี่ไม่หักเลยเลยนะ ก็คือให้ทั้งหมดเลย สอง รอบนี้เต็มๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันอุดหนุนหนังไทย อุดหนุนซองแดงแต่งผีและยังได้ร่วมทำบุญกันด้วยนะครับตรงนี้ดีมากนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้พี่หมูแนะนำต่อดีกว่าว่า คือได้ยินว่านอกจากกระแสในไทยเนี่ยดีอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้ว กระแสของเมืองนอกก็ดีไม่แพ้กันเห็นบอกว่าขายนะครับ หนังเรื่องนี้ไปหลายประเทศแล้วด้วย
ใช่ครับ ตอนนี้เหมือนน่าจะไปเกือบ สามสิบ
อู้
พื้นที่ทั่วโลกครับ
เร็วมากนะพี่หมูนะ
ใช่ครับใช่ครับ มีแน่นอนในในเอเชียนะครับ หลาย ๆ ที่นะครับ
ครับ
เช่นนะครับมาหลายภาษามาก
นี่เลยที่เห็นอยู่นี่ อ๋อนี่คือทำโปสเตอร์อะไรไปเรียบร้อยแล้วด้วย
ครับ
ครับ น่ารักจังเลยนะเวลาเราเห็นโปสเตอร์ต่างประเทศน่ะ
ลาวกัมพูชาเวียดนามสิงคโปร์
ครับ ครับ
ครับผม แล้วก็
เรียกว่ากระแสดีมาก
อีกหลาย ๆที่ครับ ออสเตรเลียครับ
พี่หมูรู้สึกไงบ้างที่โหเรื่องนี้มันไม่ได้แค่เป็นหนังครอบครัวเฉพาะคนไทยอ่ะ แต่ว่าต่างชาติก็ get ในความรู้สึกแล้วก็อารมณ์แบบครอบครัวตรงนี้ด้วยพี่หมู
ครับจริงๆการยอมรับตัวตนหรือว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวน่าจะเป็นเรื่องสากลเหมือนกันนะครับ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นมันน่าจะ touch ได้ทุกประเทศแหละไม่ใช่เฉพาะบ้านเรา
ครับ ครับ
นะครับอ่ะสุดท้ายนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวให้พี่โต้งตัวแทนหนังเรื่องนี้ช่วยฝากหน่อยดีกว่าสำหรับคนที่ดูมาแล้ว หรือว่าคนที่ยังไม่ได้ดู พี่โต้งอยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนบ้างสำหรับซองแดงแต่งผีครับ
ครับก็เหมือนเราดีใจนะครับยิ่งฉายแล้วก็กระแสปากต่อปากก็ยิ่งทำงานอาจจะสะดุดไปนิดนึงเพราะมีเหตุการณ์เนาะ
แผ่นดินไหว
เมื่อตอนวีคสองแผ่นดินไหวแต่ก็คนก็เริ่มกลับมาแล้วก็ดูปากต่อปากเริ่มทำงานตอนนี้ก็ยังฉายอยู่นะครับผมเข้าเข้าวีคที่สามแล้วแล้วก็หวังว่าจะลากยาวไปสู่เทศกาลวันหยุดเยอะๆด้วย
ครับ ครับ ครับ
ก็ขอให้ยังมาดูกันอีกนะครับใครดูแล้วชอบก็ขอให้ช่วยกันบอกต่อด้วยนะครับตอนนี้หนังไทยก็เข้ากันคึกคักเลยก็
ครับผม ใช่
หวังว่าจะอุดหนุนกันครับ
ครับ
ครับ พี่หมูครับ ฝากทิ้งท้ายอีกสักหน่อยฮะ
ครับ เชียร์หนังไทยกันนะครับ แล้วก็ดูด้วยกันหลาย ๆ คนสนุก แล้วก็ได้ครบทุกอรรถรสนะครับดูในโรงภาพยนตร์ครับ
แน่นอน
เป็นประสบการณ์ที่มีได้เฉพาะในโรงภาพยนตร์เท่านั้น
ครับผม
นะครับ ฝากด้วยนะครับ
อ่ะเพราะฉะนั้น
เพราะหนังตลกดูในโรงแล้วสนุกที่สุดครับ
ที่สุดครับ
แน่นอนแล้วบรรยากาศมันดีด้วยยิ่งมากับเพื่อนยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่
ครับผม
นะครับ แล้วใกล้สงกรานต์แล้วก็พาครอบครัวมาดูกันได้ ตั้งแต่วันนี้ยาวๆกันไปเลยนะครับ ตรงนี้ขอเสียงปรบมือให้กับผู้กำกับและโปรดิวเซอร์ของเราครับ พี่โต้งและก็พี่หมูครับ
อ่า
ขอบคุณครับ เดี๋ยวพี่ต้องพี่ปูพักด้านล่างก่อนได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ก็ได้ฟังแบบนี้แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ก็ต้องเร่งกันหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ต้องช่วยกันทำคะแนนนะให้หนังเรื่องนี้ฉายต่อไปเรื่อยๆ เข้าสู่ช่วงสงกรานต์เราจะได้ดูกันต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับผม เมื่อสักครู่นี้คุยกับผู้กำกับแล้วก็นักแสดงไปแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะมาคุยกับทีมนักแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้กันบ้างนะฮะทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับแหมตอนที่ผมยืนมายังไม่เห็นยกกล้องอะไรขึ้นมาเลยนะฮะ แต่ตรงนี้ต้องยกขึ้นมาแล้ว เตรียมตัวเจอได้เลยนะครับ นักแสดงของเราครับ ท่านแรกแม่ปุ๊ปิยมาศมนยกุลครับผม เราไปทีละคนเลยเอาดังอีกดังๆอีกให้แม่ปุ๊หน่อย แม่ปุ๊สวัสดีครับ แม่ปุ๊สวัสดีครับ เห็นแม่ปุ๊แล้วแสบแม่ปุ๊พนมมือแล้วแสบตาแล้วกันนะวันนี้ขนมาหมดตู้แล้วแม่ปุ๊ ครับผมโทษโทษโทษให้แม่ปุ๊และท่านที่สองครับ คุณบอลชอนธนวัฒน์เชี่ยวอารามครับผม ไปเลยบอลชอนบอลชอนฉายแสงขึ้นมาเลยมา มาเลยนะครับ และท่านต่อไปนะครับ คนนี้ก็สุดหล่อไม่แพ้กัน น้องกระทิงขุนนรงค์ครับผม ครับผมมีการกักที่ไม่ยอมให้เดินนะครับอ่ะพี่กระทิงเชิญเลยนะครับ อ่ะและท่านต่อมานะครับ Bbillkinพุทธิพงศ์อาสรัตนวงศ์ และนักแสดงคนสุดท้ายของเราครับ PPKritt อำนวยเดชกร คนที่ทำให้เรื่องนี้ปั่นป่วนไปหมดนะฮะอ่ากับซองแดงแต่งผีและนี่คือนักแสดงของเราที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นเลยให้ตัวแทนหนังนิดนึงพี่ Bbillkin อยากจะทักทายอะไรแฟนๆหน่อยเพราะเมื่อกี้ดูแล้วแต่ละคนเนี่ยโหตัวจริงนะสิบกว่ารอบนะที่มาทัวร์ตรงนี้พีพีอยากจะทักทายอะไรแฟนๆเชิญเลยครับ
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว welcome Billkin to Thailand ก่อนนะครับ
อ่า สดสดร้อนร้อน
สดๆร้อนๆเลย
สดสดร้อนร้อนๆเลย
ครับผม
ฮัลโหลฮัลโหล you <laughs> ทักทายแฟนๆหน่อยอ่ะ
ก็สวัสดีทุกคนนะฮะ
โอ้
ยินดีต้อนรับพีพีสู่เซ็นทรัลลาดพร้าวด้วยนะ
<laughs> เดี๋ยว ปกติไม่ได้มาตรงนี้เหรอ
อ๋อครับ
โอเค ก็ถือว่าวันนี้มากันครบๆนะครับ โอเคทั้งแม่ปุ๊บบอลชอนแล้วก็พี่กระทิงด้วยนะอ่ะงั้นคุยกันหน่อยดีกว่า เอาเรื่องของกระแสก่อน กระแสที่มาถึงเราสองคนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เอ่อจาก feedback ที่คนมาพูดถึงเขาชอบซีนไหน หรือว่าเขาชอบอะไรพิเศษจากภาพยนตร์เรื่องนี้ บิวกิ้นก่อนฮะ
โอ้จริงๆแล้ว ผมว่า feedback ที่ที่กลับเข้ามาค่อนข้างหลากหลายมากเลยนะครับหมายถึงว่าบางคนเขาก็จะแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะรู้สึกว่ามันชอบในความหลากหลาย
ครับ
แล้วก็ชอบในในความเซอร์ไพรส์ในแต่ละช็อตที่มันเจอในหนังอะไรอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่าบางคนเข้ามาแล้ว
อ่า ครับ
เจอซีน comedy ที่มันไม่คาดคิดเยอะเจอเจอแบบเคยดูต้นฉบับมาแล้ว พอมาดูอ่าเวอร์ชันเนี้ยได้เจออะไรใหม่ๆที่ที่เหมือนกับว่าไม่ได้คาดมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่า
แล้วคุณก็เต็มที่มากๆด้วยคุณบิวกิ้น
ก็ เต็มที่ครับเต็มที่ หรือบางคนเขาก็รู้สึกว่าอ่ะในมุมของอ่า part ดราม่า part ครอบครัวอะไรเงี้ยไม่คิดว่ามาถึงแล้วจะเจอแล้วมันโดนขนาดนี้อะไรเงี้ยผมว่าผมว่ามันมี
ครับ อืม
feedback ที่ที่ดีมากๆในหลายในในในหลากหลายแง่มุมเลยครับ
ครับ อืม ดีเนอะเพราะคนดูตัวอย่างหนังอ่ะจะรู้สึกว่าตลกแน่นอน แต่มุมอื่นต้องไปดูหนังเรื่องนี้ถึงจะรู้สึกเนาะ
ครับ
พีพีล่ะครับ เป็นไงบ้าง feedback ที่มาถึงเรา
ก็ feedback นะครับผมมาถึงผมเนี่ยก็
เฮ้ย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 ทำไมอ่ะ
หลากหลายหลากหลายมาก
เสียงเสริมเป็นไรอ่ะ
ฮะ
มันเหรอมันนิดนึงไง
ก็ใช่หลากหลายมาก
เฮ้ยก็เขาก็ต้องนิดนึงอ่ะมันมันมันไม่ได้คุยภาษาไทยนานด้วย
อ๋อใช่พูดพูด
ใช่
ใช่
มากับพูดจะดีหน่อย
มันจะมันไม่ค่อยชัดแต่ว่าโอเคเข้าใจ
ก็ก็หลากหลายครับผม แล้วก็เหมือนที่บิวกินบอกเลย
ครับ
คนดูก็เซอร์ไพรส์ในหลาย ๆ ซีนมาก ๆ แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่เหมือนทุก ๆ คนไปไป support ภาพยนตร์เรื่องนี้กันมาก ๆ ครับผม แล้วก็ได้ข่าวว่าวันนี้ที่นี่เต็มแล้วด้วย
อ่า
อืม
นี่วันนี้เชื่อว่าหลายๆคนก็รอดูอยู่ตบมือหนะครับเก่งมาก ช่วยอุดหนุนไปเรื่อยๆ เอาให้เต็มยาวๆจนถึงสงกรานต์ไปเลยตรงนี้นะครับแล้วต้องบอกว่าการต้อนรับที่อบอุ่นเนี่ยไม่ได้มีแค่แฟนหนังเท่านั้นนะครับแต่ว่าแฟนคลับเบอร์ต้นๆของพวกคุณก็คือครอบครัวนั่นเอง คุณมีรอบพิเศษเป็นรอบประวัติศาสตร์นะครับที่ครอบครัวของทั้งบิวกิ้นและก็พีพีเนี่ยไปดูด้วยกันซึ่งหลายๆคนเห็นภาพมาแล้วคือ คือเยอะมาก เยอะจนแบบตกใจเล่าบรรยากาศความสนุกวันนั้นให้ฟังหน่อยพีพีบิวกิ้นเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ ก็เป็นฝั่งบ้านบ้านน่าจะเป็นบ้านบิวกินไปดูก่อน
ครับ
คือตอนแรกอาจจะไปพร้อมกัน
อืม
แต่ว่าเหมือนเหมือนสมาชิกเยอะกันมากๆเลยฮะก็เลย
โรงเนี่ยไม่พอ
ไม่พอก็เลยเป็นสองโรง
แล้วเป็นไงสนุกนะครอบครัว
สองวัน ก็สนุกครับครอบครัวก็รู้สึกว่าเหมือนเหมือนได้ได้ไปใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวด้วยอย่างเงี้ยนอกจากครอบครัวก็จะมีเพื่อนๆด้วยครับผมแล้วก็ทุกๆคนก็น่ารักมากๆให้การ
ครับ
support ดีมากๆครับ
ครับผม แล้วบิวกิ้นล่ะครับ
ก็เอาไม่ใช่ขอโทษทีครับ
ไม่รู้จะใช้เสียงไหนแล้วเนาะตรงเนี้ย
ใช่ใช่ครับ
เอาอีกเหรอ
ฮะ
เอาอีกเหรอ
พอเถอะ
<laughs> เป็นยังไงเพราะวันนั้นเห็นภาพบรรยากาศแบบอบอุ่นมากๆกันมีแต่คนแบบครอบครัวเราอะ
ครับ จริง ๆ มันเหมือนเป็นเป็นเป็น
ครับ
culture ของที่บ้านเลยครับคุณพ่อผมก็จะชอบเหมือนกับว่าอ่าเวลาหลานๆคนไหนลูกๆคนไหนทำอะไรเงี้ยเขาจะชอบชวนอ่าเพื่อนๆชวนญาติๆมาอะไรเงี้ยครับเนอะแม่ปูเนอะ
ครับ นะแม่ปุ๊เห็นไหมวันนั้นเยอะมากเลยแม่ปุ๊
ค่ะอบอุ่นมากเลย
เออ
ครับ
ประทับใจเนาะความอบอุ่นของครอบครัว
ครับ จริงครับ
ครับก็พอพอผมมีมีภาพยนตร์อะไรเงี้ยเขาก็เลยชวนชวนกันมาดูเวลาแบบคนอื่นเขามีอีเวนต์อะไรทุกๆคนก็จะขนกันไปผมก็จะไปกับเขาด้วยอย่างเงี้ยครับ
ครับ มันสนุกตรงนี้แหละ
สนุกดีครับผม
ครับ แล้วหนังเรื่องนี้มันว่าในเรื่องของคนดวงตกมาเจออาถรรพ์ซองแดงจนต้องมีพิธีแก้เคล็ดอะไรแบบเนี้ย ในเรื่องความเชื่อแบบเนี้ยเคยมีคนมาทักคุณอะไรแบบนี้ไหมแบบเฮ้ย อย่างนี้ระวังตัวนะ ต้องต้องไปแก้เคล็ดหน่อย เคยมีไหมเหตุการณ์ในชีวิตจริง
เอ๊ะดูโหงวเฮ้งแล้วมัน
นะ
มีไหมมีไหม
มีเปล่า
ฮะ
มีหรือเปล่า
เออมีไหมมีไหม
มีครับมีครับ
เป็นเรื่องอะไรพอเล่าได้ไหม
ส่วนใหญ่ ผมว่าส่วนใหญ่จะเป็นจริงๆผมไม่ค่อยไม่ค่อยได้ศึกษาเรื่องพวกนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
อ่าครับ คนจะมาทักปะ
เป็นอ่าเป็นเป็นอาม่าเป็นอากงหรือว่าเป็นเป็นพี่ๆผู้ใหญ่ที่ที่เหมือนกับว่าเอ๊ะ
อ่า ครับ
จะมาคอยเหมือนเวลาเขาเป็นห่วงอะไรเงี้ยครับเอ้ยเราปีนี้เราอายุเท่าไหร่ราศีอะไรอย่างเงี้ยเขาเราเราก็จะเราก็จะอ่าเราก็จะฟังแล้วเราก็จะเหมือนกับว่าทำไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ปีชง เออ ครับ อืมปีนี้ชงร้อยเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปแก้ชงชนะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่
เออก็มีเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ใช่ครับ
พีพีล่ะมีไหมแล้วเราเชื่อเรื่องนี้มากน้อยขนาดไหน
ก็มีบ้างนะครับที่แบบเหมือนคนมาทักอะไรเงี้ย
ครับ
มองอะไรเหรอคะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ใครมาทัก
เฮ้ยไม่เอานะ
คิดถึงบ้างคะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะหรือว่ากระทิงบอลชอนคุณแม่เราเราหลบมาอยู่ข้างๆก่อนนะ
ดีครับดีครับ
เออเราเอาทีละเรื่องไหมเออโอเคอ่ะ
ก็มีทักบ้างเรื่องปีชงอย่างที่ที่บอกใช่ครับ
มีใช่ไหม
แล้วชงจริงไหมฮะ
ก็มีบ้างชงบ้างไม่ชงบ้าง
อ่าแล้วชงแล้วทำยังไงเราแก้ยังไงมี
ชงแล้วก็
แล้วแก้ผ้าแต่
เดี๋ยวไม่ใช่ดิเขาไปแก้ชงก็บอกไม่ต้องแก้ผ้านะครับ
ชอบแต่งตัวโป๊ อ๋อ ฮะ
ก็มีไปไปแก้ชงบ้าง
อ่า
อ่าพอเขาไม่อยู่แล้วไม่มีคนมากระเช้าเย้าแหย่แล้วเรารู้สึกสบายใจไหมก่อนหน้านี้เลย
โอ้ดีใจมาก
เหรอเหรอ
เป็นความรู้สึกที่ดีใจมาก
จริงป่ะมันรู้สึกไม่มีคนมากวนอย่างเงี้ย
โล่งๆแปลกๆอย่างเงี้ยใช่
เหรอ จริงไหม
นี่เขาไม่โทรมาหรอพี่
นี่ โอเค
ชอบเขาชอบโทรมาแหย่ผมชอบโทรมา
อ่ะ จริงป่ะสุดท้ายเขาก็ทนไม่ไหว
หนู
โทรมากัด
หนูคุยเรื่องงาน
กัดจิกกัดผม
อ่า อ่า
พูดจาเบียดเสียดสีผม
ใช่ไหมถ้าไม่คิดถึงกันจะโทรมาทำไมใช่ไหมบอลชอนถ้าอ่ะคนไม่ได้รู้สึกเลยจะมาพูดถึงกันทำไม
ใช่ ใช่ ใช่ครับพี่ ใช่ครับพี่ใช่
กระทิงมีไหมอ่ะคนไม่ชอบกันจะต้องโทรหากระทิงไหม
ไม่ครับถ้าคนไม่ชอบไม่ไม่น่าโทร
เอ้ยทำไมเราคิดทำไมเราคิดทำไมอ่ะเฮ้ย
<laughs> ผมพยายามนึกอยู่ครับเดี๋ยวผมก็ตอบไปเรื่อย
โอเคโอเค
ไม่ฟังพี่ไม่ฟัง
เออโอเคถือว่าก็ได้เจอกันเรื่องนี้ด้วยแหละ
ครับ
นะแล้วก็งานวันนี้ได้มาเจอกันด้วยนะครับอ่ะทีนี้ขอมาคุยกับคุณแม่ปุ๊บ้างดีกว่าวันนี้แม่ปุ๊สวยมากเลยครับ
สวยทุกวัน
โอเคนะครับ
อ่า
ก็จริงก็จริงครับแม่ปุ๊ครับแม่ปุ๊ฮะขอถามแม่ปุ๊นิดนึงว่าคือหลายคนดูเรื่องนี้แล้วเนี่ยหลายคนคิดถึงอาม่าของตัวเองมากนะครับผมแม่ปุ๊เล่นแล้วแบบน่ารักอบอุ่นมากๆนะครับแม่ปุ๊คิดว่าเพราะอะไรการแสดงของเราในเรื่องนี้ทำไมคนถึงรู้สึกว่ารักบทอาม่าคนนี้จังเลยอ่ะแม่ปุ๊
ถูกต้อง
คือที่จริงแล้วเนี่ย บทสำคัญ บทที่เขาส่งให้เราอะนะคะ
ครับผม
คือบทเนี้ยดีมากมันเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นอาม่า
ครับ
เราเป็นอาม่าที่ต้องให้ความอบอุ่นกับหลานซึ่งเขามีปัญหา
ครับ
แล้วครอบครัวเนี่ยไม่เข้าใจกัน
อืม
อย่างพ่อกับลูกลูกเรากับหลานไม่เข้าใจกัน
ครับ
ทีนี้เราก็มาคิดว่า ครอบครัวเนี่ยจะ ครอบครัวจะจะเขาเรียกว่าจะแข็งแรงเนี่ยมันต้องเกิดจากความเข้าใจกันแล้วก็ยอมรับซึ่งกันและกัน
ครับ ใช่เลยฮะ
นะคะแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากันให้ได้
ครับ
มันก็จะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์และก็จะไม่มีปัญหา
อืม
มันก็จะจับมือกันเดินไปข้างหน้า
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ใช้ใช้คือทางเดียวที่อาม่าจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นคือต้องทำให้หลานที่มีปัญหาเนี่ย ให้เขามีความสุข
ครับ
ทีนี้ถ้าเขามีความสุขเขาก็อาจจะลืมในเรื่องตรงนี้ได้
อืม
แล้วเราก็พยายามให้เขาเนี่ยเข้าใจให้ลูกชายเข้าใจว่า หลานเนี่ยเขาเป็นแบบที่เราต้องยอมรับที่ในดอกในภาพยนตร์บอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเราจะรักอติติน้อยลงเหรอ
ครับ อืม ครับ
เขาก็ไม่ได้รักน้อยลงแต่เขาไม่ยอมรับเท่านั้นเพราะฉะนั้นทุกคนต้องปรับตัวเข้าหากัน
ครับ
แล้วครอบครัวครอบครัวคือสถาบันที่หลายๆสถาบันรวมกันแล้วมันเป็นสถาบันที่เข้มแข็ง
จริงเลยครับแม่
เพราะฉะนั้นตรงนี้เรื่องนี้ให้ความสำคัญตรงนี้มากอยากจะฝากไว้แต่ว่าผู้กำกับหรือว่าคนเขียนบทเก่งมากคือให้โดยที่ไม่น่าเบื่อน่ารำคาญยอมแล้วทุกคนยอมรับไง
ครับ ครับ อืมกำลังดี ครับ
ว่านี่คือสิ่งที่เราต้องปรับปรุงแก้ไขในครอบครัวที่มีปัญหาประมาณนี้
นี่ขนาดแม่พูดตรงนี้ผมยังรู้สึกถึงความอบอุ่นได้เลยนะแม่เนาะ
อบอุ่นมันต้องให้อบอุ่นแล้วเก่งมากค่ะผู้กำกับเก่งมากแล้วก็คนเขียนบท
อ่ะงั้นปรบมือหน่อยครับปรบมือให้กับทีมงานของเราหน่อย
นะคะ
ตรงนี้ไม่ใช่แค่นักแสดงนะแม่นะ
ค่ะ
ก็คือทีมงานทุกคนด้วย
แล้วโดยเฉพาะโปรดิวเซอร์ถ้าไม่มีโปรดิวเซอร์ก็จะเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาไม่ได้นะคะนะคะ
อ่าก็มีทั้งพี่โตและพี่ตั้มด้วยตรงนี้
ค่ะ เก่งมากๆทุกคนเลย
ครับผมเอางี้ดีกว่า
ผู้บริหารก็เก่งด้วยตัด
อ้าวไปผู้บริหารแล้วแม่
ไม่คือตัดสินใจให้สร้างอนุมัติไงถ้าไม่อนุมัติก็ไม่เกิด
ครับผม ใช่แม่ อันนี้ก็ถูกแม่ เงินไม่มางานไม่เกิดนะแม่
มาจะไปได้ยังไงเพราะฉะนั้น
เออ
ทุกคนให้ความสำคัญหมด
สปอนเซอร์ด้วยไหมครับ
เออ
อ๋อล้อเล่นอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวสปอนเซอร์เป็นหน้าที่ผมเอง
อ๋อ อ๋อโอเคขอโทษครับ
ไม่ใช่ครั้งหน้ามาเขาไม่จ้างผมแล้วแม่ขึ้นเองไม่เอานะแม่นะ
ครับ
โอเคโอเค งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าแม่ แม่อยากจะแชร์เรื่องอะไร อยากจะเชิญชวนทุกคนมาดูนิดนึงแม่ปุ๊เชิญเลยครับ
คือว่าเรื่องเรื่องนี้นะคะ
ได้ยินอยู่ครับแม่
ได้ยินนะคะ
ฮัลโหลฮัลโหล ได้ยินครับแม่ครับ
เสียงผมมีพลังอ่ะ
อุ้ยเหรอครับแม่
คืออย่างนี้ค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนไม่ควรพลาดไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นคุณปู่คุณย่าอาม่าอากงอะไรต้องดูแล้วต้องมาดูด้วยกัน
ครับ
มาดูด้วยกันแล้วมันจะมันจะแก้ปัญหาอะไรหลายๆอย่างที่ไม่เข้าใจกันในครอบครัวได้อันนี้แม่ไม่ได้พูดเวอร์นะเพราะว่าเวลาเราดูเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราไม่มีลูก
ครับ
ไม่มีลูกนะคะมีแต่หลานแต่ว่าความรู้สึกว่าคือเราห่างกับหลานมาก
ครับ ครับ
เราก็มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวจะพาหลานมาดู
อืม ดี
มันจะได้แก้ไขปัญหาได้ว่าเขาคือคนที่เป็นเป็นเป็นอาม่าหรือเป็นป้าเป็นอาเป็นน้าเป็นอะไรเงี้ยมันก็ต้องการความอบอุ่นเหมือนกัน
ครับ จริงแม่
ถ้าเขามาดูแล้วเรื่องนี้ให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างละเอียดและไม่ยัดเยียด
ครับ
ดูแล้วมันจะค่อยๆซึมเข้าไปค่ะแล้วเป็นความรักของของคนสองคนที่มันไม่ใช่เกิดจากเขาเรียกเกิดจากกิเลสป่ะ
อ่า
มันเกิดจากความความเข้าใจกัน
มันไม่ใช่กิเลสตัณหานะแม่นะ
ใช่มัน
อ่า ผมพูดอย่างนี้มันดูเป็นหนังเออมันคนละเออแต่เข้าใจแม่
ไม่รู้คือมันเกิดจากความเข้าใจกันไง แล้วมันจะซาบซึ้งมากกว่าไอ้เรื่องกิเลสพวกนั้นมันมีความผูกพันกันแล้วจากที่เขาไม่ไม่ชอบกันอย่างเงี้ยเกิดความรู้สึกว่ามันมันเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเขาแล้วสองคนซึ่งกันและกัน
ครับ ครับ
มาดูเองดีกว่าค่ะหลายคนที่ดูสิบรอบแล้วคงจะเข้าใจแต่เราก็คิดว่าสิบรอบก็ยังน้ำตาซึมอ่ะ
เนอะ อ่ะมาซึมกันต่อรอบที่
เออ
สิบเอ็ด สิบสอง ไปเลยนะแม่เนาะ
ได้ซึมกันไปต่อเลยค่ะสงกรานต์เลยค่ะ
อ่า ซึ่งวันนี้แม่ปุ๊มาเนี่ยก็พาเพื่อนมาด้วยวันนี้เพื่อนแม่ปุ๊มานะครับ
นะคะ
แม่โยน้องขวัญแล้วก็แม่อีทนะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
แม่โยทัศวรรณนะคะ
นี่ใช่ครับแม่
แม่อีทดวงใจแล้วก็มีหลาน่สาวมาน้องขวัญ
ใช ครับผมสวัสดีด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็ตัวเต็งนะคะ
ตัวเต็งอะฮะ
ถ้าดี จี เอส จะสร้างก็พิจารณาด้วยนะคะ เพราะฝีมือแบบนี้
โอ้โหยังน่ารัก
ฝีมือแบบนี้จริงๆค่ะน้อง
ยังน่ารักเหมือนเดิมทั้งสามท่าน
น้องการันตีว่าใช่
แก๊งนี้ยังวัยรุ่นอยู่เลยนะแม่นะ โอเค เดี๋ยวว่างๆต้องไปดูรอบต่อไปกันแล้วนะครับ ทีนี้ขอกลับมาที่นักแสดงของเรานะครับ ตอนนี้มาต่อที่กระทิงบ้าง หลายคนงงว่าเฮ้ยกระทิงเล่นเรื่องนี้ด้วยเหรอ เนี่ยเป็นเซอร์ไพรส์ของเรื่องนี้เลยนะครับ
ครับ
ก็คือก่อนคนดูหนังหลายๆคนจะไม่ทราบว่ากระทิงเล่นเรื่องนี้ แล้วพอหลายๆคนไปดูมาแล้ว feedback ถึงเรายังไงบ้างกระทิง
ครับผมก็ feedback มาถึงว่ามีคน ดี เอ็ม มา ว่าบ้างว่านิสัยไม่ดีบ้างนิด
จริงป่ะพี่เดียวคือ
นิดหน่อยครับแบบว่าเหมือนประมาณดื้อๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณแต่ตอนแรกผมก็ตอน
เหมือนเขาอินจัดนะเนอะ
ใช่ครับตอนแรกผมก็งงว่าผมมาลืมว่า on เมื่อไหร่ครับก็มีคนทักผมมาพี่ดินนิสัยไม่ดีไม่น่ารักเลย
อ่า ครับ เออ
ผมก็ยังงงอยู่ว่ามันคืออะไร
ไม่รู้ว่าพูดเรื่องอะไรด้วย
ใช่ครับ แล้วตอนแรกผมก็งงว่าเขาทักผิดว่าอ๋อแต่ผมลืมไปว่าอ๋อผมเรื่องนี้ผมชื่อดิน
เออ
<laughs> ครับผม
ครับผมเล่นไม่ทิ้งไม่นานแล้วอะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมคือจริงๆถ้าคุณเป็นคนเก็บซองได้เรื่องนี้จบเลยนะเรื่องจะมาที่คุณแทน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ แต่
สงสัยไหมทำไมเราไม่เป็นคนเก็บซองวะ
ผมก็งงเหมือนกันครับว่าทำไมผมไม่ได้ซองนะครับ ก็
แต่ไม่เป็นไรต่อให้ไม่ได้ซองแต่คุณก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นด้วย
ใช่ครับ
นะครับอยากจะให้ฝากฝังหน่อยคนที่ไปดูเรื่องนี้จะได้เจอกับกระทิงด้วยเชิญชวนหน่อยกระทิง
ครับ ครับผมผมก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับ ผมก็เป็นเรื่องแรกของผมเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นประสบการณ์ดีๆของผมมากๆเลยนะครับ
ครับ
ที่ได้ร่วมงานกับทุกคนนะครับ แล้วก็ทีมงานเก่งมากๆครับผม
ครับ ครับ
ดีใจมากๆครับ อย่าลืมไปดูกันนะครับขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณพี่กระทิงครับ ต่อไปมาต่ออีกหนึ่งคนนะครับก็คือน้องบอนชอนนั่นเองหลายๆคนที่อยู่ด้านบนบอกว่าพี่โดมจารุวัฒน์มาด้วยเหรอไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่นะฮะน้องบอนชอนนะครับเออใช่ไหมต้องมีคนทัก
ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ ครับผม
เออไม่ใช่นะ
คือคือตอนนี้ผมได้รับ feedback สองทางนะครับ
ยังไงบ้างบอนชอน
คือเป็นทาง ไอ จี ผมกับทาง ไอ จี พี่โดมนะครับ
<laughs> ก็คือไม่ใช่แค่เรารับอย่างเดียวตอนนี้พี่โดมก็บอกเล่นดีมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับว่างๆพี่โดมก็จะแคปมาบอกอ่ะมึงดูดิมาอีกแล้วเนี่ย บอลชอนเก่งครับ
ซึ่งตรงนี้ไปกระจายข่าวกันด้วยว่าโดมไม่ได้เล่นเรื่องนี้ที่เห็นคือบอนชอนนะ
ใช่ครับใช่ครับ
กระแสมาถึงเราแบบนี้แปลว่าคนดูต้องชอบไงบอนชอนเขามาพูดยังไงกับบอนชอนบ้าง
ชอบครับชอบ เขาบอกว่าพลังเอลซ่า
เหรอ
ใช่ครับเขาเรียกเราว่าพลังเอลซ่าครับ
อะไรนะบางคนบอกยังไม่ได้ดูเลยอ่ะมันมันคิดไม่ออกพลังเอลซ่ามันเป็นยังไงอ่ะ
อันนี้คือเฉลยได้เลยไหมครับหรือว่าไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ต้องบอกไปดูไปดูไปดู
แล้ว แล้วต้องไปดู
เออไปดู
ต้องไปดูวันนี้ยังยังยังว่างไหมครับ
วันนี้ไม่แน่ใจลองไปเช็คก่อนได้อาจจะมีที่ที่ไม่ได้ติดกันหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ่า อะไร อ่า
เขาบอกพลังพลังเอลซ่านี่เอลซ่าจริงใช่ไหม
คุณมีอะไรเปล่า
อัสซามาครับ
ครับ จะโชว์นิดหนึ่งได้ไหมฮะ
เอาซื้อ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 
อุ้ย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 
เอลซ่าไง
อุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยถ้าได้ขนาดนี้กระทิงได้ไหมพลังเอลซ่าทำได้ไหม
เอาได้ได้ได้ ได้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 
ไอ้
ได้
นะ
ในบทผมก็ไม่มี
มาทางแม่ปุ๊ดีกว่า
ไอ้มันมันไอ้แม่ปุ๊แม่ปุ๊แม่ปุ๊ทำไปพร้อมกันไหมแม่ปุ๊อ่ะเดินสองเอลซ่าเอลซ่าอุ้ย
อ่า
แม่ปุ๊จอยดีมากเลยนะแม่แม่โยกอะไรดีหมดเลยอ่ะ
จริงๆพี่โต้งกับพี่หมูก็
เดี๋ยว
สุดยอดเลย
ไอ้บ้าทำนะครับจะตัดอนาคตตัวเองซะแล้ว
ครับผม
นะครับผมอ่ะเอาไปว่ากระแสดีคนมาพูดถึงเยอะ
ครับผม
นะครับอ่ะอยากจะบอกอะไรกับคนที่มาดูเรื่องนี้บ้าง
ก็ ขอบคุณมากนะครับที่มาดูแล้วก็ใครที่ยังไม่ดูก็ ไปดูกันด้วยนะครับผมไปดูผมก็ได้ครับผมจะเฉิดฉายวันนี้แล้วครับทุกโรงภาพยนตร์
ครับ เราอย่างนี้เราอย่างนี้บอลชอนครับขอบคุณด้วยครับ ทีนี้เดี๋ยวปิดท้ายที่พี่พีกับบิวกิ้นฝากหน่อยละกัน เพราะตอนนี้เนี่ยหนังยังอยู่ในโรงแล้วก็เชื่อว่าถ้าเราช่วยกันดูเยอะๆ หนังก็จะไปต่อได้อีกนานๆ อาจจะเลยสงกรานต์ไปเลยก็ได้ ฝากหน่อยครับ อ่า ครับผมถ้าเป็นอย่างนี้บ่อยไหมถ้าเป็นแบบนี้บ่อยไหม
อะไรนะฮะ เป็นอย่างนี้แหละฮะ
ครับผม อ่ะพี่บิวกิ้นฝากหน่อย
ครับก็ ก่อนอื่นขอบคุณทุกคนก่อนเลยนะครับที่ที่ให้การ สนับสนุนซองแดงแต่งผีมาตั้งแต่เข้าโรงภาพยนตร์วันแรกนะครับจนถึงวันนี้ก็มุ่งหน้าสู่ร้อยล้านก็ขอเป็นตัวแทน ทีมขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็เรายังอยู่นะเรายังอยู่ในโรงภาพยนตร์แล้วก็หวังว่า ใครที่ยังไม่ได้ดูก็อยากจะชวนทุกคนอีกครั้งนึงนะครับให้เข้ามาดูในโรงภาพยนตร์นะครับเพื่ออรรถรสเพื่ออะไรต่างๆแล้วมันอย่างที่พี่โบบอกเลยผมว่ามันเป็นการใช้เวลาร่วมกันระหว่างเพื่อนระหว่าง คนรักระหว่างครอบครัวที่ผมว่ามันบรรยากาศของการมาดูด้วยกันในโรงมันเป็นบรรยากาศที่มันอาจจะหาประสบการณ์ที่มาทดแทนได้ยากนะผมว่าถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ อย่าลืมมาดูกันนะครับใครที่ดูแล้วก็ ชวนเพื่อนชวนครอบครัวมาดูกันได้อีกนะครับส่วนที่ใครชวนแล้วก็ลองชวนคนอื่น
ครับ
มาได้อีกนะฮะ
มาเรื่อยๆพอแล้วมั้ง <laughs> ครับผมพี่ว่ายังไงก็ขอให้ชวนมาแหละ
ครับ หรือถ้าใคร อ๋อ ครับ ขอให้มากันดูกันเยอะแล้วกันนะครับผม
เออนะครับจะเป็นสิบรอบเหมือนน้องๆตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับพี่พีครับ
ครับก็ฝากภาพยนตร์เรื่องซองแดงแต่งผีนะครับผมอย่างที่บิวกิ้นบอกเลยยังอยู่ในภาพยนตร์เอ่อยังอยู่ในโรงภาพยนตร์นะครับเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องที่พวกเราทุกคนตั้งใจมากนะครับผมทีมงานทุกคนตรงนี้ตั้งใจมากบิวกิ้นก็ตั้งใจมากเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังไงฝากด้วยนะครับสงกรานต์นี้ถ้าไม่รู้จะไปไหนก็สามารถไปดูได้ในโรงภาพยนตร์นะครับ
เอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงของเราทุกท่านเลยนะครับกระทิงบอลชอนพีพีบิวกิ้นแล้วก็แม่ปุ๊กครับผม เดี๋ยวต่อไปจะเป็นซีนถ่ายรูปกันแล้วนะครับเดี๋ยวช็อตแรกจะขอเรียนเชิญนะครับผู้กำกับแล้วก็โปรดิวเซอร์